นภัส
ว่าไงพี่
เชื่อไหม ว่าคนเป็นแฟนกันเนี่ย ถ้ามันอยู่ไกลกันไม่เจอกันเลยยังไงมันก็เลิกกัน
เออก็ต้องจริงดิวะพี่ไม่เจอกันมันจะเอาเวลาไหนไปคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้สึก
เออ แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายนี้เขาจะเจอใครบ้างเขาจะอยู่กับใครบ้างเขาทำอะไรที่ไหนกับใครบ้างเขาไม่ติดต่อเราเลย
ไม่ ไม่ พอค่ะแล้ว Facebook FaceTime
อินสตาแกรม
Skype มันมีไว้ มันมีไว้ทำไม
อย่าอย่าทะเลาะกัน
คือถ้าสมมติเราเป็นคู่กันจริงเนี่ยยังไงระยะทางมันก็ไม่น่าจะเป็นผลกับความรักของเราหรือเปล่า
มันไม่น่ามีปัญหา
จึงเกิดประเด็นที่ว่ารักแท้แพ้ระยะทางจริงหรือไม่ มาคุยกันในรายการ GANG MENT Boys Meet Girls วันพฤหัสนี้ หกโมงถึงสองทุ่มตรงทาง GTH ON AIR นะครับ
แล้วเจอกันยังไงก็เลิกเว้ยเลิก
เออ เลิกอยู่แล้วอะ
ไม่
เลิกแล้ว
ไม่